สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของตำบลเมืองเก่ากันหน่อยครับ ในฝั่งของแม่น้ำชีนะครับ โดยเฉพาะชาวบ้านที่บ้านนนตุนหมู่ที่ สิบห้า นะครับ ซอยมโนรม ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองขอนแก่น อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับ สถานการณ์ณตอนนี้ชาวบ้านยังคงได้รับความเดือดร้อนนะครับการใช้ชีวิตยังคงต้องเดินลุยน้ำสูงกว่า หนึ่ง เมตร เพื่อเข้าออกจากบ้านอยู่นะครับ หลังจากที่น้ำจากแม่น้ำชีครับได้เอ่อล้นตลิ่งรอบที่สองเข้าท่วมขังบริเวณถนนบ้านของชาวบ้านรวมทั้งข้าวที่ถูกน้ำท่วมขังมานานตอนนี้จะเข้าเกือบสองเดือนแล้วครับ และก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มตายและก็ส่งกลิ่นเหม็นเน่านะครับ โดยที่นายเมธีนารีคำครับชาวบ้านนนตุนบอกว่าตัวเองเนี่ยต้องลากเรือท้องแบนเดินลุยน้ำแบบนี้ครับที่ท่วมถนนทางเข้าออกหมู่บ้านสูงเกือบหนึ่งเมตร และตอนนี้เองเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านก็ได้รับความเสียหายเนื่องจากน้ำที่แม่น้ำชีเนี่ยเอ่อล้นตลิ่งหลากเข้าท่วมหมู่บ้านครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับในระยะเวลาห่างกันไม่ถึงหนึ่งเดือนด้วยซ้ำครับคุณผู้ชม หลังจากที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับได้ถูกน้ำชีเนี่ยหลากเข้าท่วมครั้งแรกไปเมื่อวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าตอนนี้น้ำจะเริ่มลดลงแต่ว่าก็เป็นการลดลงอย่างช้าๆครับโดยที่บางจุดเนี่ยที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและก็ถนนเส้นต่างๆในหมู่บ้านยังคงมีน้ำสูงประมาณ หกสิบ เซนติเมตรถึง หนึ่ง เมตรด้วยกันครับและการเดินทางเข้าออกหากไม่เดินลุยน้ำก็จำเป็นต้องใช้เรือเท่านั้นนะครับเนื่องจากรถยนต์และก็มอเตอร์ไซค์เนี่ยยังไม่สามารถใช้งานได้ครับ โดยชาวบ้านที่นี่นะครับกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนยังคงได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมต่อเนื่องเข้าสู่เดือนที่สองครับทำให้การใช้ชีวิตยากลำบากอย่างมากโดยเฉพาะกับผู้สูงอายุนะครับซึ่งบางครอบครัวเนี่ยต้องเอากระบะผสมปูนครับมาใช้เป็นเรือ ส่วนครอบครัวของตัวเองครับที่มีบุตรหลานเวลาไปโรงเรียนเนี่ยก็ต้องให้หลานเนี่ยนั่งบนเรือแล้วก็ตัวเองนะครับเดินลากเรือไปส่งที่โรงเรียนครับอีกหนึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับจากน้ำท่วมก็คือฟาร์มเป็ดของเขาเนี่ยคุณผู้ชมที่เป็นอาชีพของครอบครัวนะครับก็ได้รับผลกระทบด้วยเนื่องจากในน้ำหลากเข้าท่วมอย่างรวดเร็วทำให้ไข่เป็ดนะครับที่อยู่ระหว่างรอเก็บไปขายเนี่ยถูกน้ำท่วมจำนวนมาก รวมถึงฟาร์มเลี้ยงหนูนาของชาวบ้านที่อยู่ติดกันด้วยครับก็ได้รับผลกระทบมีหนูนาเนี่ยถูกน้ำท่วมตายไปหลายตัวเลยครับ ไปอัปเดตสถานการณ์น้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นกันณเวลา แปดนาฬิกาวันนี้กันหน่อยนะครับซึ่งวันนี้วันที่ ห้า พฤศจิกายนมีน้ำอยู่ที่ สอง พันแปดร้อยเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรครับหรือคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบห้า ของความจุอ่าง นั่นหมายความว่าณขณะนี้น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ยังคงเกินความจุอยู่มากเลยนะครับมีปริมาณน้ำไหลเข้าเมื่อเช้านี้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรทำการระบายออกวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรครับซึ่งปริมาณน้ำไหลเข้าลดลงก็ทำให้ทางอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดนะครับได้มีมติปรับลดการระบายน้ำให้เหลือวันละ ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรครับส่วนถนนสาย สองศูนย์หกสาม ครับหรือว่าถนนเรียบเขื่อนอุบลรัตน์นะครับสายอุบลรัตน์หนองเรือตอนนี้ยังคงมีน้ำท่วมสูงอยู่ครับประมาณสัก ห้าสิบ เซนติเมตรเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงชนบทหนองเรือยังคงต้องปิดถนนห้ามรถผ่านต่อไปอยู่ครับ